เคยมีคน จบระดับด็อกเตอร์เลยไปบวชที่สวนโมกข์ ท่านพุทธทาสถามทำไมมาบวช สารภาพตรงๆนะครับอกหัก แล้วจบอะไรมาจบจิตวิทยา ท่านก็ถามว่า จิตวิทยาระดับไหนด็อกเตอร์ครับจากไหนอเมริกา แล้วอกหักทำไมแก้ไม่ได้ ผมก็คิดอยู่นี่เลยครับว่า <laughs> ว่าผมไปเรียนทำไมนะ ทำไมมันแก้ไม่ได้นะ นั่นหมายความว่าอาการอกหักมันอยู่ลึกกว่าระดับ เหตุผล ใช่ไหม มันไปอยู่ไหน มันไปอยู่ในระดับจิตวิญญาณ ฉะนั้นเวลาที่ใครสักคนเดินจากเราไปเนี่ย ฟังเทปธรรมะก็แล้วอ่านหนังสือธรรมะก็แล้วระบายกับเพื่อนก็แล้วกินเหล้าก็แล้วมันจึงเอาไม่อยู่เพราะอะไร มันลึกกว่าเหตุผล คือมันเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึก เรื่องระดับนี้เนี่ย ต่อให้จบด็อกเตอร์ก็เอาไม่อยู่หรอกก็ร้องไห้ได้ ฉะนั้นถ้าเราจะดับความทุกข์ในระดับจิตใจเนี่ยมีอยู่ วิธีเดียวเท่านั้นคือการเจริญสติ เจริญสติก็คือ เราจะต้องอยู่กับปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะไม่ได้หมายถึงวันนี้ ปีนี้ชาตินี้แต่หมายถึงขณะนี้ ขณะที่เรากำลังหายใจเข้าหายใจออก เดี๋ยวนี้แหละนี่คือปัจจุบันขณะ ก็หัดเจริญสติเพราะว่าสติมันจะเป็น safety cut มันจะตัดฉับ ความคิดทำงานไม่ได้ ความทุกข์ก็จบ